นครปฐมของดีเต็มเมืองทำไมถึงไม่มีบริการขนส่งสาธารณะ ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่กันที่นครปฐมอยู่กับร้านกาแฟคราฟต์นะครับร้านกาแฟถือว่าเป็นของดีของนครปฐมเลยทีเดียวครับแต่การเดินทางที่นี่ก็อาจจะไม่สะดวกมาก ผมมาหาเสียงเนี่ยผมเจอนโยบายหนึ่งที่โดนใจผมมากเลยครับเขาใช้นโยบายที่ชื่อว่าเมือง5นาทีเมือง5นาทีตรงนี้เนี่ยมันทำได้กับนครปฐมเพราะว่าประชาชนเนี่ยจะได้สามารถที่จะเข้าถึงสถานที่สำคัญสำคัญคนนครปฐมก็ไปโรงพยาบาลได้ไปโรงเรียนได้ในระยะเวลาเพียง5นาทีนักท่องเที่ยวอย่างผมอย่างกรุงเทพมหานครจะไปเที่ยวตามร้านกาแฟคาเฟ่เก๋ๆเช็คอินก็ใช้เวลาด้วย5นาทีนโยบายเมือง5นาทีนี้เกิดขึ้นได้เพราะจะมีขนส่งสาธารณะรถเมล์ไฟฟ้า6คันคอยเดินเป็นลูปดูแลคนในใส่ใจคนนอกสะดวกปลอดภัยราคาถูกนโยบายเมือง5นาทีทำด้วยจริงด้วยงบประมาณเทศบาลนครของหมอชัดหมายเลข2ครับ